บางคนอาจจะเชื่อในเรื่องเวรกรรม บางคนอาจจะมองว่านั่นเป็นแค่เรื่องเล่าเก่าๆ แต่สำหรับดิฉันทุกเรื่องที่นำมาเล่าคือวิทยาทาน ไม่ใช่การซ้ำเติมใคร เพราะหลายชีวิตที่เคยรุ่งโรจน์บนโลกใบนี้ เมื่อถึงวันที่กรรมตามทัน เขาอาจจะต้องชดใช้ในแบบที่เราไม่เคยนึกฝันมาก่อน วันนี้ดิฉันจะขอเล่าเรื่องของนักร้องหญิงคนหนึ่ง เธอเคยโด่งดังสุดขีดในวงการเพลงหมอลำแดน ชื่อของเธอเคยเป็นที่กล่าวขานทั้งภาคอีสานและทั่วประเทศ แต่แล้ววันหนึ่ง เธอกลับล้มป่วยอย่างไม่มีสาเหตุ ชีวิตหักเหชนิดที่แพทย์ก็ยังอธิบายไม่ได้ เธอตายแล้วฟื้น หลังจากหมดสติไปนานถึง สี่สิบห้า วันเต็ม และเมื่อฟื้นขึ้นมา เธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เธอบอกว่า เธอมองเห็นวิญญาณ ได้ยินเสียงจากภพภูมิอื่น สัมผัสได้ถึงสิ่งเร้นลับที่ซ่อนอยู่ในโลกนี้ และสิ่งที่น่าประหลาดที่สุด เธอสามารถระลึกชาติได้ตั้งแต่ยังเล็ก แม้ตอนนั้นจะยังพูดไม่ชัด แต่กลับเล่าเรื่องในอดีตชาติได้ และสิ่งที่เธอเล่าไม่ใช่แค่เรื่องของคน เธอบอกว่าเคยเกี่ยวข้องกับพญานาค เคยอยู่ในโลกที่ไม่ใช่มนุษย์ และเต็มไปด้วยสัจธรรม พลังจิต และคำมั่นสัญญาที่ยังไม่หมดอายุข้ามภพ เรื่องนี้จะจริงหรือไม่ จะเชื่อหรือไม่ ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของท่าน และต่อจากนี้ดิฉันจะขอพาทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวของเธอผู้นี้ สุรดาชมวงศ์ ลูกคนที่ห้าของแม่บุญจันทร์ชมวงศ์และพ่อผันชมวงศ์ อาชีพทำนา คุณมาศสามารถระลึกชาติได้ว่าเธอเป็นใครมาจากไหน โดยพ่อของคุณมาศบอกเล่าให้ฟังว่า ตอนคุณมาศยังเด็ก อายุประมาณ สี่ถึงห้า ขวบ เขาจะบอกพ่อว่าอยากกลับบ้าน พ่อก็ถามว่าจะกลับบ้านไหนกัน เราก็อยู่ที่บ้านของเราอยู่แล้ว แต่คุณมาศก็ตอบว่าหนูจะไปบ้านของหนู ไม่ใช่ที่นี่ บ้านของหนูจะอยู่ใกล้เครื่องบินด้วย และเกือบทุกวัน คุณมาศก็จะรบเร้าว่าอยากกลับบ้าน แต่ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าบ้านนั้นอยู่ที่ไหน จนวันหนึ่ง พ่อคิดถึงมาได้ว่ามีญาติคนหนึ่ง มีบ้านอยู่ที่กองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานี จึงได้พาคุณมาศไปเยี่ยมญาติของพ่อที่นั่น เมื่อได้ขึ้นไปบนบ้านหลังนั้น คุณมาศเองก็รีบขึ้นไปบนบ้าน เหมือนคุ้นเคยกับบ้านหลังนี้เป็นอย่างดี เดินเข้าไปในห้องโน้น ห้องนี้อย่างดิ่งโลด แล้วยังวิ่งเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง พร้อมกับชี้ไปที่ข้าวของเครื่องใช้ในห้องนั้น พร้อมกับบอกออกมาว่า ข้าวของในห้องนั้นเป็นของเธอ จนป้าเจ้าของบ้าน ซึ่งเป็นญาติของพ่อ อดพูดออกมาอย่างเต็มไปด้วยความรู้สึกอัศจรรย์ว่า มาดน่าจะเป็นลูกชายของป้าที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเอง เดิมแม่จันและพ่อพันธุ์เป็นคนจิตใจดีงาม ช่วยเหลือผู้คนเป็นที่หนึ่ง ชอบทำบุญเข้าวัดเสมอ โดยเฉพาะพ่อพันธุ์เป็นนักธรรม บุญจากพ่อแม่ของคุณมาศได้ส่งมาที่ตัวของคุณมาศทำให้ได้รับการปลูกฝังเรื่องของการทำบุญกุศลมาเต็มร้อย พอเห็นพ่อเข้าวัดไหนก็จะติดตามท่านไปเสมอ ซึ่งก็แปลก เราไม่ชอบการไปเล่นอะไรไร้สาระ พ่อไปวัดปั๊บก็จะขอติดสอยห้อยตามไปด้วย ไม่ยอมให้ไปก็จะร้องไห้ เพราะอยากไปด้วย แต่พ่อก็ไม่เคยขัดใจ ให้ตามไปเลยเสมอ เวลาที่พ่อไปวัด บางครั้งก็ไปนอนที่วัด มีคนถามว่าไม่กลัวผีหรือ ที่วัดผีดุ คุณมาศก็บอกว่าไม่กลัว ถ้าผีมา มาศจะบอกพ่อให้จัดการ ก็ตอบไปตามประสาเด็กๆ ไม่ได้คิดว่าอะไรมากมาย เรื่องราวในชีวิตของคุณมาศตอนเด็กๆ เพราะว่าคุณมาศอยู่ใกล้วัด ใกล้ธรรม พอเห็น พอได้ยิน ใจมันก็ค่อยๆเปิดรับ ไม่เคยปฏิเสธเรื่องการทำบุญ ตอนเป็นเด็กก็ชอบการสวดมนต์ไหว้พระเป็นพิเศษ ยามว่างเข้าวัดฟังธรรม วันไหนไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้เลย จะต้องสวดมนต์ ถึงจะนอนหลับ ตื่นเช้ามาก็ใส่บาตรแทบทุกวัน และผลแห่งการกระทำนี้ก็ทำให้คุณมาศในตอนเด็กๆนั้น สามารถเห็นภาพในอดีตชาติได้ คุณมาศบอกว่าภาพมันจะปรากฏให้เห็นเลย ว่าเคยอยู่ตรงไหนมาก่อน อยู่จังหวัดอะไร บอกให้พ่อพาไป พ่อก็พาไปถูกหมดเลย ยังงงว่ารู้ได้ยังไง พลังพิเศษนี้ติดตัวมาตั้งแต่เด็กๆ แม้กระทั่งเรื่องวิญญาณต่างๆ คุณมาศก็จะเห็นวิญญาณเสมอ วิญญาณจะมาปรากฏให้เห็น ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้าน หน้าวัด หรือบนต้นไม้ การที่คุณมาศเห็นพวกวิญญาณมาตั้งแต่เด็ก อาจจะเป็นเพราะคุณมาศทำบุญมาตลอด จิตของเด็กยังเป็นที่บริสุทธิ์ กิเลสตัณหายังไม่ก่อเกิดในจิตใจ จึงสามารถที่จะมองเห็นวิญญาณได้ สังเกตได้จากเด็กเกิดใหม่ที่ยังนอนแบเบาะ เด็กๆจะร้องไห้แบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ถ้าเป็นวันพระละก็ ส่วนมากจะเจอเกือบทุกคน เพราะรู้กันมาแต่โบราณ วันพระเป็นอย่างไร เพราะเด็กเกิดใหม่ ความใสสะอาดมีมาก จิตทุกอย่างก็สดใสไปด้วย จึงสามารถได้สัมผัสเห็นวิญญาณได้แบบง่ายๆ คุณมาศเคยถามหลวงปู่หลวงตาว่าทำไมจึงเห็นผีได้ ท่านตอบว่าคนเกิดมาใหม่เป็นคนที่บริสุทธิ์ จิตจึงเป็นสีขาวบริสุทธิ์ เปรียบเหมือนผ้าอย่างขาวสะอาด ไม่มีมลทิน ไม่มีสิ่งสกปรกมาแต้มใส่ จึงสามารถสัมผัสกับเรื่องของอีกภพได้ หลังจากเวลาผ่านมาหลายปี ก็ได้มีข่าวใหญ่ตีพาดหัวข่าวว่า คุณมาศนักร้องดังระดับประเทศ ป่วยด้วยครรภ์เป็นพิษ ต้องเข้ารักษาตัวด่วน คุณมาศถูกนำส่งโรงพยาบาลกรุงเทพ เพื่อรับการรักษาจากผู้เชี่ยวชาญของทางโรงพยาบาลกรุงเทพ ทีมงานคณะแพทย์เตรียมพร้อมเรื่องการผ่าตัด เพราะได้มีเลือดคลั่งในระบบสมอง ต้องทำการผ่าตัดเปิดกะโหลก ต้องดูดเลือดออกทันที ต้องรีบผ่าตัดโดยด่วน การผ่าตัดต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง เพื่อรักษาชีวิตของคุณมาศ คุณมาศยังบอกว่าชีวิตของเธอยิ่งกว่าละครในทีวีเสียอีก การเดินทางของคุณมาศมีเรื่องดีที่สุด และก็มีเรื่องร้ายที่สุด การรักษาตัวของคุณมาศที่โรงพยาบาลศิริราช ก็เป็นสถานที่สามารถสัมผัสเหตุการณ์ที่อีกสถานที่หนึ่ง เพราะหลังจากที่ล้มป่วยลงและหลับไปนาน ร่างกายก็ถูกทอดทิ้งอยู่บนเตียง คุณมาศได้เปิดเผยว่าก่อนที่เขาจะล้มป่วยนั้น คุณมาศได้ฝันติดต่อกันเป็นเวลาสามวัน ฝันว่าไปเล่นน้ำ ว่ายน้ำที่แม่น้ำโขง ในขณะที่กำลังเล่นน้ำอยู่นั้น จู่ๆก็มีผู้ชายใส่ชุดสีขาวว่ายน้ำมาที่คุณมาศอยู่ คุณมาศยังไม่ทันตั้งตัว ในฝันนั้นผู้ชายคนที่ว่ายน้ำมาหา ก็ได้กดหัวคุณมาศลงไปในแม่น้ำ แล้วคุณมาศก็ได้ยินเสียงชายคนที่มากดหัว พูดขึ้นว่ากลับบ้านได้แล้ว กลับบ้านได้แล้ว แล้วในฝันคุณมาศก็เห็นว่าชายคนดังกล่าวกลายร่างเป็นพญานาค ฝันเหมือนกันติดต่อกันถึงสามวัน หลังจากนั้นหนึ่งวัน คุณมาศก็ปวดท้อง แล้วก็ลงเอยด้วยการต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล ตอนที่คุณมาศนอนสลบสลายไม่ได้สติจากการผ่าตัดอยู่ที่โรงพยาบาล เป็นเวลา สี่สิบห้า วัน คุณมาศรู้สึกเหมือนตัวเองฝันไป ฝันว่าตนได้ไปจำศีลปฏิบัติธรรมที่เมืองบาดาล มีคนนั่งอยู่บนแท่นบัลลังก์และกำลังพิพากษาคดีความของเธอ เหมือนที่คุณมาศเคยเห็นในหนังไม่มีผิด ซึ่งคนที่กำลังตัดสินคดีของตนอยู่นั้น เป็นคนที่คุณมาศเคยฝันถึงว่าเป็นคนจับเธอกดน้ำนั่นเอง แล้วเขาคนนั้นก็ถามเธอว่าทำไมไม่กลับบ้านไปหาพ่อหาแม่ล่ะ ทิ้งพ่อแม่ไปนาน เพราะคุณมาศเป็นลูกสาวคนเล็กของพญานาค ควรกลับมาหาพ่อและแม่บ้าง คุณมาศจึงบอกว่ากลับมาไม่ได้ เธอมีภาระ ต้องเลี้ยงดูญาติพี่น้อง ต้องทำมาหาเลี้ยงชีพ นั่นเป็นสาเหตุให้ไม่สามารถกลับมาได้ แต่คุณมาศเองนั้น โดยนิสัยจะชอบทำบุญ ทำบุญเยอะ พญานาคที่เป็นผู้พิพากษา จึงได้เปิดสมุดดู เพื่อตรวจสอบสิ่งที่คุณมาศบอก จึงกล่าวว่า เออ มันทำบุญจริงๆนี่นา จึงปล่อยตัวคุณมาศกลับคืนสู่ร่างมา เพื่อให้ขุนมาศมาสร้างคุณความดีและเพื่อมาเป็นสื่อกลางบอกให้มนุษย์โลกทุกคนให้เร่งทำบุญทำความดีอย่าได้เสียเวลาทำความชั่วเพราะความดีเท่านั้นที่จะตอบแทนสิ่งดีๆให้ ในขณะที่พญานาคถามว่าเจ้าเคยทำดีอะไรบ้างตอบมาสิเสียงดังก้องในหูของเจ้าเมืองแห่งบาดาลท่านพญานาคศรีสุทโธ ลูกหาเงินเลี้ยงพ่อแม่ด้วยความยากลำบากเหนื่อยกายเท่าไหร่ก็ทนได้จะให้ทำอะไรก็ยอมบุญทำตลอดเลยค่ะถ้าลูกมีโอกาสก็จะทำทันทีไม่เคยคิดตระหนี่ในเรื่องการทำบุญให้ทานนี่คือเสียงของขุนมาศตอบกับท่านพญานาคไหนเปิดดูซิว่ามันทำความดีจริงไหมท่านพญานาคพูดกับอีกองค์ที่อยู่ในที่ประชุมเหมือนอยู่ในศาลภาพคุณความดีต่างๆปรากฏ ออกมาเหมือนกับอย่างในหนังทุกอย่างคุณมาศทำอะไรภาพฉายออกมาเป็นตอนๆให้เหล่าท่านพญานาคเห็นทุกอย่างว่าทำความดีที่วัดไหนบ้างสร้างพระวัดไหนมาบ้างให้ทานกับใครบ้าง มันช่างเหมือนเครื่องจดบันทึกเหตุการณ์ทุกอย่างเลยถ้าเราโกหกจับผิดได้เลยเพราะฟ้องด้วยหลักฐานทุกอย่างภาพคุณงามความดีปรากฏแก่สายตาของท่านพญานาคทั้งหลายทุกองค์ต่างตั้งใจมองดูบัญชีที่กำลังปรากฏแล้วก็พยักหน้ากับการทำความดีของคุณมาศที่ผ่านมาเจ้าอยากกลับไปเมืองมนุษย์ไหมท่านหัวหน้าพญานาคถามด้วยเสียงที่เข้มแข็งมีพลังดังกังวานทั้งๆที่เจ้าก็เป็นพญานาคองค์หนึ่งเคยอาศัยที่นี่บอกข้าสิทำไมเจ้าชอบอยู่เมืองมนุษย์ท่านหัวหน้าพญานาคถามต่ออาการของขุนมาศตอนนั้นบอกตามตรงกลัวมากร้องไห้ตลอดเวลาน้ำตานี้ไหลอาบหน้าจนสามารถรู้สึกได้อาการทุกอย่างมันเกิดขึ้นทั้งหมดกลัวตายกลัวเจ็บปวดทรมานกลัวไม่ได้กลับโลกมนุษย์ ในคอของขุนมาศตอนนั้นถูกรัดด้วยบ่วงพญานาคซึ่งบ่วงพญานาคนั้นมีพลังอิทธิฤทธิ์มากมายมหาศาลถ้าใครถูกรัดด้วยบ่วงนี้รับรองได้หนีไม่พ้นยิ่งพยายามแกะออกยิ่งรัดเข้าไปอีกแทบหายใจไม่ออกความรู้สึกขณะนั้นตอนแรกที่โดนลากตัวลงมาต่อหน้าท่านหัวหน้าพญานาคขุนมาศจะพยายามดิ้นจะหนีไปให้ได้มือจะแก้เอาบ่วงออกจากคอให้ได้ขณะที่เอามือจับที่บ่วงที่คอไฟบรรลัยกันปรากฏขึ้นที่มือทันทีมันเผามือจนร้อนไปหมดยิ่งทำให้ขุนมาศกรีดร้องด้วยความทรมานมากมายเพราะฤทธิ์จากบ่วงพญานาคที่รัดคอเจ้าไม่มีทางรอดไปได้หรอกเสียงองค์พญานาคที่คุมตัวมาเปล่งเสียงดังออกมาอย่างน่ากลัวจนทำให้ขุนมาศต้องหยุดที่จะดึงบ่วงออกจากคอเพราะมือจับที่บ่วงเมื่อไร ไฟบรรลัยกัลป์ก็ลุกเผามือทันที ทรมานมาก คุณมาศถูกคุมตัวมาอย่างที่นั่งที่เตรียมไว้ เหมือนในศาลบ้านเราไม่มีผิดเพี้ยน นั่งก้มหน้าไม่กล้าที่จะมองท่านหัวหน้าพญานาค บรรยากาศตอนนี้น่ากลัวยังบอกไม่ถูก อากาศก็เยือกเย็น วังเวง ทุกอย่างอยู่ในความเงียบ ไม่มีแม้แต่แมลงสักตัว มีแต่องค์พญานาคทั้งสี่ จำได้แค่องค์สีทอง หัวหน้าผู้ครองเมืองบาดาล ชื่อหลวงปู่ศรีสุทโธ ท่านจะเป็นประธานใหญ่ในการตัดสินภาพที่ปรากฏให้เห็น ร่างของท่านเป็นสีทอง เปล่งประกายออกมาสวยงามมาก ไม่เคยเห็นพลังแสงสีทองที่สวยงามมากขนาดนี้เลย ทั้งวาวทั้งสวย มีรัศมีเปล่งออกจากร่างท่านตลอดเวลา ศีรษะท่านเหมือนกับวัดในคำชะโนดเลยไม่ผิดเพี้ยน มาถึงตอนที่มาดเห็นภาพ ตามวัดทั่วไป ทำไมต้องมีรูปองค์พญานาคที่บันไดวัด หรือประตูทางเข้าวัดของทุกวัด มันก็มีประวัติที่มาที่ไปอย่างนี้เอง มาถึงบางอ้อ ใครอยากจะรู้ว่าท่านพญานาคมีศีรษะ หรือเศียรท่านเป็นแบบไหน ให้เราไปดูที่วัดต่างๆได้เลย จะเห็นทุกอย่าง แต่ที่คุณมาศเห็นในเมืองบาดาลแห่งนี้ มีด้วยกันสี่องค์ แต่ละองค์มีสีแตกต่างกันไป จำได้แค่องค์สีทอง ประธานใหญ่ คือหลวงปู่ศรีสุทโธ อีกสามองค์มีสีขาว สีแดง และสีขาว ต้องขอโทษ มาจำชื่อท่านไม่ได้จริงๆ แต่ละองค์มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน แตกต่างกันที่สีของร่าง มาดก้มลง เหมือนนักโทษที่ถูกคุมขัง นั่งลงรับฟังคำตัดสินจากท่านพญานาค วกกลับมาที่คำถามเดิม ทำไมถึงอยากกลับโลกมนุษย์ คุณมาดก้มหน้าน้ำตาไหลริน ได้ยินเสียงสะอึกสะอื้นอย่างชัดเจน เพราะความกลัวได้แต่ก้มหน้าร้องไห้ เสียงคำถามที่ดังกังวานในเมืองบาดาล ถามมาที่ขุนมาศอีกครั้งที่ประโยค ทำไมถึงอยากกลับโลกมนุษย์ บอกข้ามาสิ เสียงเข้มแข็ง เสียงเจ้าแห่งเมืองบาดาลถาม ขุนมาศนั่งนิ่ง ใช้สติ เพื่อจะตอบคำถามท่าน ตอบอย่างไรให้ถูกใจท่าน และต้องเป็นความจริง นิ่งอยู่สักพัก ขุนมาศจึงเอ่ยปากตอบท่านเจ้าบาดาลไปว่า ลูกอยากอยู่เมืองมนุษย์ เพราะอยากทำบุญสร้างบารมี เพราะมนุษย์สร้างบุญได้จะได้รับผลบุญเลยทันที และก่อนจะจบประโยค กล่าวต่อว่าลูกยังต้องดูแลครอบครัว พ่อแม่ลูกทุกคนค่ะ ขอให้ลูกได้มีโอกาสกลับไปโลกมนุษย์ด้วยเถิดท่าน ขุนมาศตอบท่านแบบนั้นด้วยความเงียบที่ดูวังเวงในเมืองบาดาล การตอบของขุนมาศมันดังกังวานไปทั่วห้อง ทุกองค์ที่อยู่ในห้องตัดสินในเมืองบาดาล ต่างได้ยินสิ่งที่ขุนมาศพูดออกไปกับท่านเจ้าเมืองบาดาล คนที่เครียดที่สุดคือขุนมาศนั่นแหละ เพราะเราไม่รู้ว่าเราตอบไปแบบนั้นมันผิดหรือมันถูก ทีนี้มาถึงนาทีระทึกใจตอนที่องค์พญานาคหันหน้าปรึกษากันว่าจะตัดสินอย่างไรกับเรื่องของมาศ องค์พญานาคทั้งสามหันไปหาองค์ผู้เป็นประธานใหญ่ คือหลวงปู่ศรีสุโธที่เป็นใหญ่ในเมืองบาดาล แล้วองค์ผู้เป็นใหญ่ได้หันหน้ามาอย่างมาศกล่าวว่าครั้งนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไปเพื่อสร้างบารมีในโลกมนุษย์อีกครั้ง เพราะข้าเห็นผลบุญของเจ้าที่ทำมาบนโลกมนุษย์ เจ้าได้ทำจริงอย่างที่เจ้ากล่าวมาทุกอย่าง การขึ้นสู่โลกมนุษย์ครั้งนี้ ข้าขอให้เจ้าจงนำความไปเล่าขานในโลกมนุษย์ ให้มันทำความดีกันให้มาก จงเชื่อผลบุญเพราะผลบุญจะส่งให้ทุกอย่างดี ใครทำดีจะได้ดี ใครทำชั่วก็จะได้รับผลแห่งกรรมชั่วเช่นกัน เสียงของหัวหน้าแห่งเมืองบาดาลสั่ง และกำชับกับขุนมาศอย่างหนักแน่น สิ้นเสียงประธานใหญ่ตัดสิน และกล่าวจบ ขุนมาศก็ตอบท่านไปว่า ลูกจะนำเรื่องที่ท่านกล่าวมา จะนำไปบอกมนุษย์บนโลกให้มันทำความดี สร้างบุญกุศลให้มาก ตามความประสงค์ของท่านทุกประการค่ะ เสียงของขุนมาศตอบท่านผู้เป็นหัวหน้าแห่งเมืองบาดาลไป องค์บริวารก็เข้าควบคุมตัวของขุนมาศให้ถอยออกมาจากห้องนั้น และนำตัวของขุนมาศมาอีกที่หนึ่ง แล้วปลดบ่วงที่คอออกให้เป็นอิสระ ขุนมาศดีใจมาก ความรู้สึกในขณะนั้น เรารอดตายแล้ว ท่านยอมปล่อยให้เรากลับโลกมนุษย์แล้ว อยากจะตะโกนดังๆตอนนั้น แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะเราต้องทำตัวดีเรียบร้อย เพราะอยู่ในเมืองบาดาล ขืนทำตัวเหมือนโลกมนุษย์ อาจจะต้องอยู่ต่อไปแน่นอนในเมืองบาดาล การกลับมาในครั้งนี้เป็นเพราะผลบุญของเราแท้ๆ ที่ชอบทำบุญสะสมบารมี มีจิตใจเมตตา เห็นใครลำบาก ขุนมาศก็จะช่วยเหลือตลอด มันอาจจะดูเหมือนเราเป็นคนมองโลกแง่ดี บางคนก็ว่าขุนมาศอ่อนต่อโลกไปไหม หรือบางคนก็ว่าขุนมาศโง่ไปหรือเปล่า ใครจะพูดอย่างไร ขุนมาศไม่สน ขุนมาศเป็นคนแบบนี้ เชื่อว่าผลบุญจะช่วยเราได้ในยามคับขัน แล้วเหตุการณ์นี้ก็ชัดเจนมาก ใครไม่เป็นมาศไม่รู้หรอกว่าเป็นอย่างไร ต้องผ่านการตายอย่างมาศมาก่อน ถึงจะรู้ว่าความดีที่เราสร้างไว้ ได้ช่วยให้เรารอดพ้นจากความตาย กลับมามีลมหายใจอีกครั้งหนึ่ง พอองค์พญานาคที่นำขุนมาศมาส่งที่จุดปล่อยตัว ท่านบอกให้เดินตามเส้นทางนี้ไปเรื่อยๆ แล้วจะเจอทางออก ขุนมาศก็เดินมาตามที่ท่านบอกทุกอย่าง เดินตามทางมาได้ไม่นาน ก็เห็นแสงสว่างที่ปลายทาง เมื่อเดินมาถึงปลายทาง คุณมาศมองเห็นร่างตัวเองกำลังนอนบนเตียง ผู้คนกำลังนั่งดูอาการหลายคนในห้อง วิญญาณยังเข้าร่างไม่ได้เป็นเรื่องอีกนะสิ ทีนี้หมดภาระ รอดตายจากเมืองบาดาลแล้ว ต้องมาลุ้นกับเหตุการณ์บนโลกอีก คุณมาศไม่รู้จะทำอย่างไรดี เพราะไม่มีใครบอกว่าจะเข้าร่างที่นอนบนเตียงได้อย่างไร วิญญาณของคุณมาศก็ได้แต่ยืนดูเฉยๆ คุณมาศเห็นทุกคนในห้อง แต่ทุกคนไม่เห็นคุณมาศ แม้คุณมาศจะกวักมือเรียกใคร ก็ไม่มีใครมองเห็น ไม่มีใครได้ยินเสียงคุณมาศเรียกเลย วิญญาณออกจากร่างกายแล้ว การกลับมาต้องมีขั้นตอนอีก ถ้าเราไม่รู้ขั้นตอนก็หมดสิทธิ์เข้าร่าง คุณมาศมีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง เป็นเหตุการณ์จริงที่จะนำมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับวิญญาณ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอน้ำขุน ที่จังหวัดอุบลราชธานี อีสานตอนใต้ ได้มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เกิดในตระกูลนักการเมืองในอำเภอน้ำขุน เป็นลูกชายคนเดียวในครอบครัว นิสัยเป็นคนร่าเริง บุคลิกดีทีเดียวคนหนึ่ง ชอบเล่นกีฬาออกกำลังกายเสมอเป็นประจำ ไม่เคยมีโรคภัยไข้เจ็บแม้แต่นิดเดียว เพราะดูแลตัวเองดีมาตลอด เรื่องราวนี้เกิดขึ้นประมาณราวเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่เด็กคนนี้จะจากโลกไปโดยไม่มีวันกลับมา คือก่อนวันแต่งงานหนึ่งวัน คือวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ กำหนดการแต่งงานคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ และได้ทำการมั่นเรียบร้อยกับฝ่ายหญิงที่อำเภอน้ำยืน จะได้เข้าพิธีแต่งงานครั้งแรกของเด็กหนุ่มคนนี้ ครั้งแรกในชีวิต เชื่อไหมว่าการแต่งงานได้ยุติลง เพราะการจากไปของเด็กคนนี้ในคืนวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สาเหตุการเสียชีวิต ไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นเพราะอะไร นอนตายไปเฉยๆ โดยไม่มีสาเหตุของการตาย แต่ที่แน่ๆ ข่าวลือกันว่าวิญญาณออกร่างไป ไม่สามารถกลับร่างได้ทันเวลา เพราะในคืนวันที่เด็กนอนเสียชีวิต ได้มีร่างทรงคนหนึ่ง เดินมาบอกพ่อแม่ของเด็กว่า เมื่อคืนเด็กคนนี้ได้ไปบอกว่าเข้าร่างไม่ได้ เพราะร่างถูกเคลื่อนย้ายจากจุดเดิม และไม่มีใครจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางให้ พอทราบเรื่องก็สายเกินไปเสียแล้ว เพราะมีการเคลื่อนย้ายร่างไปใส่ในโรงศพ โรงเย็น เหมือนกับการย้ายจุดเกิดเหตุไป ทำให้จิตวิญญาณที่ออกร่างไปจำจุดเดิมไม่ได้ เลยไม่สามารถเข้าสู่ร่างกายได้อีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายวิญญาณหนุ่มน้อยท่านนี้ก็ไปนั่งร้องไห้เสียใจกับร่างทรงคนเดิม ที่ท่านมาบอกพ่อแม่ว่าเข้าร่างไม่ได้ เพราะหมดเวลา และขอกราบลาพ่อแม่เพื่อไปรอการเกิดใหม่อีกครั้ง แต่ไม่รู้เมื่อไร เพราะการตายในครั้งนี้จริงๆแล้วยังไม่หมดอายุขัย แต่มาตายก่อนเวลา ต้องรอให้วิญญาณหมดอายุก่อน ถึงจะได้รู้ว่าจะได้ไปเกิดอีก จะเกิดเป็นอะไร ก็แล้วแต่ผลบุญที่สร้างสมมา ครั้งเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ถ้าทำบุญกุศลมากก็จะได้ไปเกิดในภพที่ดี เหตุการณ์นี้ที่ยกมาเป็นตัวอย่าง เพียงอยากจะบอกว่าการเคลื่อนย้ายศพออกจากจุดที่นอนตาย ถ้ายังไม่แน่ใจ ควรคิดให้ดีก่อน ควรจะปรึกษาผู้รู้ เสียใจแทนครอบครัวของหนุ่มน้อยท่านนี้ ที่ต้องเสียลูกชายน่ารักคนนี้ไปแบบไม่ทันตั้งตัว และเจ้าสาวก็ต้องเสียใจ เพราะไม่มีเจ้าบ่าวเข้าพิธีแต่งงาน โชคดี และบุญของขุนมาศยังมีที่ไม่เป็นเหมือนเด็กหนุ่ม เพราะตอนที่วิญญาณของขุนมาศมาถึงโลกมนุษย์ ขุนมาศมีบุญเป็นตัวบอกทาง และวิธีการเข้าร่าง เสียงที่ขุนมาศได้ยิน ไปจุดธูปได้แล้ว วิญญาณมาศกลับมาแล้ว ทุกอย่างล้วนมีการรอการกลับมาของขุนมาศโดยไม่ยุ่งยากอะไรเลยแม้แต่น้อย จึงถือว่าเป็นบุญของขุนมาศที่สร้างสมมามากเลยทีเดียว เพราะตอนที่เรายังไม่ป่วยก็ชอบทำบุญเป็นชีวิตจิตใจ ไม่เคยขาดเรื่องการสวดมนต์ภาวนา ใครบอกทำบุญทำหมด ไม่เคยปฏิเสธแม้แต่ครั้งเดียว และมาศทำบุญไม่เลือกสถานที่ เวลานั่งทานข้าวข้างถนน คนเขาถือขันมาขอเงินกินข้าว มาศหยิบให้เลย โดยไม่คิดก่อนด้วยซ้ำไป บางครั้งเพื่อนที่ไปด้วยกันถึงกับเอ่ยปาก ทำไมใจบุญจังคุณนาย ที่คุณมาศเป็นแบบนี้ เพราะคุณมาศเคยจน เคยอดอยาก การเห็นเขาอด เขาไม่มีกิน เรานึกถึงตอนเราไม่มีจะกิน อยากกินอะไรก็ไม่ได้กิน หลังจากที่สามีจุดธูป วิญญาณเข้าสู่ร่างกายตอนไหนไม่ทราบเหมือนกัน รู้แต่ว่าพอลืมตัวขึ้นมา เห็นผีและวิญญาณเต็มห้องไปหมด เห็นแล้วกลัวมาก น่ากลัวกว่าอีกในหนังอีก ภาพตอนนั้นบอกตรงๆ ไม่อยากเจออีกเลย เพราะวิญญาณแต่ละตนมีอาการสีหน้าที่น่ากลัว บางตนเลือดไหลท่วมกาย บางตนเสื้อผ้าขาดขาด เลือดท่วมตัว หน้าตาซีดเซียว ผอมมากๆ บางตนมีแต่กระดูก น่ากลัวมาก และกำลังคลานมาที่เตียงที่คุณมาศนอนด้วย น่ากลัว ภาพของวิญญาณที่ปรากฏในห้องมันติดตามากเลยค่ะ เพราะดวงตาแต่ละคู่ที่จ้องมองมา สามารถสัมผัสได้ถึงพลังความรู้สึกแต่ละตน ว่าเขาทรมานขนาดไหน เขาอยากพูดกับเรา แต่เขาพูดไม่ได้ ได้แต่จ้องมาที่แววตาของเรา กฎของภพวิญญาณเขาอาจจะมีข้อห้ามก็ได้ คุณมาศคิดเอง ถ้าเขาไม่อนุญาตให้พูดก็พูดไม่ได้เลย แม้แต่จะอ้าปากก็ยังไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่มาศเห็นเขาเหล่านั้น วิญญาณที่เห็นในขณะนั้น เขากำลังตรงมาที่มาศ หมายถึงที่เตียงนอนที่กำลังนอนอยู่ในขณะนั้น เหมือนเขากำลังจะเข้ามาทำอะไรสักอย่าง เพื่ออยากจะบอกเรา อะไรบางอย่าง หรือบางตนอยากจะเข้ามาขอส่วนบุญของเรา แต่เขาเอ่ยไม่ได้ คนตายแล้วเป็นแบบนี้นี่เอง ที่คุณทั้งหมดเคยพูดเล่นในวงเล่า หรือสนทนากันสนุกสนุก ตายแล้วจะมาหลอก ตายแล้วจะมาบอกหวยบอกเลขประมาณนั้น คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามที่คุณมาศเล่า แล้วจินตนาการภาพไปด้วยกับคำพูดที่คุณมาศเล่าให้ฟังว่า ตายแล้วสามารถจะทำอย่างที่เขาที่เราพูดได้ไหม คุณมาศว่าคงเป็นไปไม่ได้ เพราะกฎของภพวิญญาณมีเหมือนกัน ใครจะทำอะไรตามใจไม่ได้ เพราะหลังจากที่คุณตายไปแล้ว คุณต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ของเขาเท่านั้น จะออกนอกกรอบไม่ได้ ใครทำผิดกฎก็ต้องได้รับการลงโทษ เหมือนกับเมืองมนุษย์เช่นกัน ขณะพูดยังไม่สามารถพูดได้เลย ยิ่งจะมาบอกหวยให้โชคดี ลืมไปได้ น่าจะทำไม่ได้ ดวงวิญญาณที่ออกจากร่างไปแล้ว คืออยู่อีกภพ อีกโลก ทำไมคนเราทำดีจะได้ดีเลย คนชั่วก็ได้รับผลกรรมของตัวเองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ อย่าพากันใช้ชีวิตอย่างประมาท จงระวัง จงดำเนินชีวิตให้คุ้มค่ามากที่สุด การทำบุญทำดีวันนี้ไม่จำเป็นต้องเดินทางไกลๆเลย แค่เราสวดมนต์ไหว้พระที่บ้าน นั่งสมาธิก็ได้บุญแล้ว หลวงปู่ที่วัดเคยบอกแบบนี้ บางคนคิดว่าต้องไปทำบุญที่วัดเท่านั้นถึงจะได้บุญ การคิดเหมือนกัน ถ้าเราคิดดีก็ได้บุญเหมือนกัน และเรื่องราวของคุณมาศก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ฝากทุกท่านกดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ เพื่อรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจต่อในตอนหน้า สำหรับวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ